สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดนิทรรศการศิลปะเพื่อคนตาบอด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปอาคารจตุรัสจามจุรีเขตปทุมวันทรงเป็นประธานเปิดนิทรรศการศิลปะเพื่อคนตาบอดการนี้ประธานพระวโรกาสให้ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์ จากนั้นทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการศิลปะเพื่อคนตาบอดที่กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้นภายใต้หัวข้อความสุขที่สัมผัสได้ Feel the Happiness กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะเพื่อคนตาบอดให้คนตาบอดทั้งชาวไทยและต่างชาติมีโอกาสเข้าถึงการท่องเที่ยวสร้างจินตนาการการรับรู้และสัมผัสได้ถึงคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆผ่านผลงานศิลปะรูปแบบประติมากรรมสื่อผสมที่อธิบายถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและทางธรรมชาติผลงานที่จะแสดงมีทั้งประติมากรรมประเภทนูนต่ำนูนสูงและประติมากรรมลอยตัวเป็นผลงานของนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่ผ่านเข้ารอบการประกวดจะแสดงร่วมกับผลงานของศิลปินแห่งชาติศิลปินนานาชาติรวมถึงศิลปินนักร้องนักแสดงชื่อดังที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานชิ้นพิเศษมาจัดแสดงทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชิ้นงานผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการนี้ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงฝึกซ้อมทำแบบฝึกหัดตามแบบทดสอบที่ใช้ในการแข่งขันจริงในประเภทศิลปะการบังคับม้า
เวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐเกาหลี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังสนามดรีมพาร์คอีเควสเทรียน ทรงฝึกทำ test หรือแบบฝึกหัดต่างๆ ตามแบบทดสอบที่จะทรงใช้ในการแข่งขันกีฬาขี่ม้า ประเภทศิลปะการบังคับม้าประเภททีม ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ โดยมีนายอลองฟรองซัวผู้ฝึกสอนชาวฝรั่งเศส เป็นผู้ถวายคำแนะนำในการปรับรายละเอียดในท่าทางต่างๆ ให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ในการนี้ทรงขี่ม้าปรินซ์ชาร์มิงม้าส่วนพระองค์ที่ทรงใช้ในการแข่งขัน โดยทรงวอร์มม้าและเริ่มฝึกซ้อมท่าต่างๆ ตามแบบทดสอบ โดยเริ่มจากท่า Flying Change หรือการเปลี่ยนขานำในการวิ่งขยโยก การทำ Half Pirouette หรือการทำให้ม้าหมุนอยู่กับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยขาหลังของม้ายังคงก้าวต่อเนื่อง การทำ Shoulder In หรือการวิ่งเก็บไหล่ใน รวมไปถึงการทำ travers หรือการวิ่งทางข้างในขณะที่ขาหน้าของม้าอยู่บนเส้น การทำ Half Pass หรือการวิ่งไขว้ขาไปทางข้าง ไปยังอีกมุมหนึ่งของสนาม ซึ่งแบบฝึกหัดทั้งหมดที่ทรงซ้อมในวันนี้ เป็นท่าบังคับที่กำหนดไว้ในแบบทดสอบ ที่จะทรงใช้ในการแข่งขันทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังทรงฝึกเพิ่มเติมในการทำ Collected Canter หรือการวิ่งขยโยกก้าวสั้น เพื่อฝึกให้ม้ามีพลังจากขาหลัง เพื่อส่งผลให้ลักษณะการวิ่งของม้ามีความสง่างามมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ประทานสัมภาษณ์ถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นพระทัยในการฝึกซ้อม
ก็ต้อง ปรับตามโปรแกรมที่วางไว้หลาย ๆ แผนนะคะ เช่นแผนหนึ่งแผนสองแต่ว่าด้วยความที่โค้ชมาปุ๊บเนี่ย ก็ความซีเรียสก็ ก็ก็ต้องเกิดขึ้นมากอะค่ะ ก็เหมือน เอ่อเหมือนครูใหญ่มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องแบบว่าโอเคเราเล่นไม่ได้เราอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องให้ให้ให้เขาสมาธิมากกว่าเดิม แล้วก็ ความตั้งใจมากกว่าเดิม แบบประมาณแบบล้านเท่าพลาดไม่ได้เพราะว่าโค้ชเขาค่อนข้างจะ detail เยอะมาก แล้วก็ ไม่ได้ไม่พอใจก็เอาอีกเอาใหม่อะไร ทุกครั้งก็ repeat ตลอดเวลาก็จะจะจะสื่อสารกันในในกับโค้ชโดยโดยโดยตรงแล้วก็ก็โค้ชก็ค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะก็ แล้วก็ เขาก็อยากให้ออกมาดีก็เลย สองวันนี้ก็เลยค่อนข้างจะเข้มพอสมควรโดยเฉพาะตัวท่านหญิงเองกับตัวปรินเองเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างจะต้องเข้ม เข้มเยอะกว่าปกติเลยนะคะก็เลยอาจจะต้องแบบซ้อมเยอะกว่าคนอื่นเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ให้ตื่นสนามด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ตัวท่านหญิงให้สร้างความมั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอใจไหมก็ยังไม่ถึงขนาดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าเออโอเคแบบเออพร้อมแบบชอบมากอะไรเงี้ยไม่มันไม่ ไม่ไม่ยังไม่ถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ก็คือมันมันสามารถมันสามารถมาได้อีกอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ present job อย่างเดียวมันต้อง intermediate one ด้วยมันอะไรด้วยแล้วถ้ามันยากขึ้นแล้วก็รู้ตัวตลอดเวลาว่าตัวเองเนี่ยพลาดอะไรบ้างแล้วก็บอกต้องบอกกับทุกท่านไว้ว่าเออมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพยายามให้มัน เฉียดเฉียดไปทางนั้นให้เยอะที่สุดที่จะเยอะได้ยังมีเวลาอยู่ เอ่ออึดใจอะค่ะ ก็ต้องทำให้เยอะที่สุดที่จะเยอะได้
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ